วัตถุดิบทุกอย่างเราต้องทำเองแล้วคัดเองครับแม้กระทั่งแหนมอย่างเงี้ยฮะหรือไส้กรอกอีสานเราใช้เวลาในการหมักปลาร้าขั้นต่ำ2 ปีเพื่อที่จะใช้ในการปรุงคือตำหลวงพระบางจริงๆแล้วจานเนี้ยผมไปศึกษาที่หลวงพระบางเลยฮะใช้เวลาประมาณ2 ปีครับพยายามไปชิมทุกๆร้านที่หลวงพระบางฮะ
สั่งตามพี่ไม่ดีเอาพริกไปอีก100 เม็ดเลยครับ ชื่อโอมครับผม
ผมชื่อต้อมนะครับ
เป็น partner กันครับ เริ่มต้นทำร้านมาด้วยกัน ร้าน Phed Phed ครับ ตอนนี้มี 5 สาขาอยู่ครับ
เวลาเปิดเหมือนกันครับคือ 10 โมงครึ่งแต่เวลาปิดนี่จะแตกต่างกันนิดหนึ่งครับจะส่วนใหญ่จะปิดที่ 2 ทุ่มครึ่งแต่ก็จะมีบางสาขาที่ปิด 2 ทุ่มครับเราคิดว่าเป็นอาหารอีสานที่วัตถุดิบทุกอย่างเราทำเองหมดนะฮะแม้กระทั่งน้ำปลาร้าแล้วก็ตัวกะปิสำหรับเผ็ดทุกสาขานะฮะวัตถุดิบทุกอย่างเราต้องทำเองแล้วคัดเองฮะแม้กระทั่งแหนมอย่างเงี้ยฮะหรือไส้กรอกอีสาน
อืม
ทุกจานที่เราทำขึ้นมานี่เราเริ่มจากที่เราหมักเองด้วยครับไม่ใช่ว่าไปซื้อปลาร้าสำเร็จรูปแล้วมาต้มเราใช้เวลาในการหมักปลาร้าขั้นต่ำ2
อืม อืม
ปีเพื่อที่จะใช้ในการปรุงจริงๆเราจะไม่ได้ให้นิยามร้านเราว่าเป็นอีสาน 100%ฮะเพราะจะเห็นในบางเมนูว่ามันเหมือนทำทานที่บ้านนะฮะแล้วก็บางอย่างผมจับสิ่งที่แบบเหมือนกับทุกคนทานประจำอยู่แล้วที่บ้านแต่เราเอามาปรับใหม่หรือดึงความทรงจำในวัยเด็กที่เราเคยทานมาปรุงในรูปแบบสมัยใหม่ขึ้นครับถ้าสาขานี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบสั่งทานเป็นพวกตำหลวงพระบางถ้าเป็นประเภทข้าวต่างๆก็จะเป็นพวกข้าวผัดโรงเรียนฮะแล้วส่วนถ้าเป็นน้ำแกงก็จะเป็นพวกต้มยำหมูสับฮะคือตำหลวงพระบางจริงๆแล้วจานเนี้ยผมไปศึกษาที่หลวงพระบางเลยฮะใช้เวลาประมาณ2 ปีครับพยายามไปชิมทุกๆร้านที่หลวงพระบางฮะแล้วเราก็เอาความชอบของแต่ละร้านของหลวงพระบางมารวมกันฮะปลาร้าที่อาจจะมีกลิ่นกะปินำฮะซึ่งทำให้คนที่ไม่ทานปลาร้าก็อาจจะชอบแล้วก็คนที่ชอบทานปลาร้าอยู่แล้วฮะก็อาจจะชอบมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าปลาร้ามันจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าตำชนิดอื่นๆฮะสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกที่จะมาทานที่ร้านนะครับสามารถใช้บริการผ่านทาง LINE MAN ได้ครับเพียงพิมพ์ชื่อว่าเผ็ดนำหน้าแล้วก็ต่อด้วย ชื่อสาขาที่ลูกค้าอยากจะทานลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการได้เลยครับ
LINE MAN ผู้ช่วยเบอร์หนึ่ง สั่งตามพี่ไม่ดีเอาพริกไปอีก100 เม็ดเลยครับ สั่งผ่าน LINE MAN เวรี่
สั่งผ่าน LINE MAN Very Good
กู๊ด